นะคะ ค่าเฉลี่ยของ5 12 7 8แล้วก็2นะคะข้อนี้หาค่าเฉลี่ย5บวก12บวก7บวก8บวก2หารด้วยอะไร1 2 3 4 5หารด้วย5ค่ะ มี5ตัวได้34ส่วน5หารออกมาได้เท่ากับ 6.8 และข้อที่2บอกว่าเป็นมัธยฐานนะคะของ5 12 7 8แล้วก็2เราจะเรียงจากน้อยไปมากนั่นก็คือ2 5 7 8 12ค่ะ คำตอบก็คือ7นะมัธยฐานเป็น7คำตอบในกอไก่เป็น 6.8 ขอไข่เป็น7เพราะฉะนั้นนะคะ 6.8 น้อยกว่า7คำตอบในข้อนี้จะเลือกเป็นคำตอบข้อที่2นะคะสดมกน้อยกว่าสดมข.